สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มนักศึกษาต้องเดินเท้าส่งอาหาร 10 กิโลเมตร หารายได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทางสื่อต่างประเทศได้เปิดเผยเรื่องราวของหนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยชาวมาเลเซีย ที่มีชื่อว่าโรนันโจเซฟ วัย 22 ปี ซึ่งฐานะทางบ้านค่อนข้างลำบาก รายได้เดียวของที่บ้านก็คือ เงินเกษียณของคุณพ่อที่ต้องเลี้ยงดูคนทั้งครอบครัว 8 ชีวิตทำให้เขาต้องดิ้นรน หาเงินค่าเล่าเรียน และเงินค่าใช้จ่ายส่วนตัว ดังนั้นนะครับ ใน1สัปดาห์ เขาต้องหาเวลาว่างออกมาเป็นพนักงานส่งอาหาร 3 วัน วันละ 7 ชั่วโมง เพื่อนำเงินบางส่วนหลังหักค่าใช้จ่าย ส่งกลับไปให้ที่บ้านเพื่อจุนเจือครอบครัวด้วย เนื่องจากนายโรนันนั้นนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งเงินจะซื้อรถจักรยาน จึงต้องใช้2เท้าเดินส่งอาหาร แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานมาก แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ โดยในแต่ละวันนั้นนะครับ เขาสามารถรับส่งออเดอร์ได้เพียง 6-7 ออเดอร์เท่านั้น โรนันกล่าวว่า หากเขามีจักรยานก็จะสามารถส่งออเดอร์ได้มากกว่านี้ และจะมีรายได้มากกว่านี้ สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้ นับว่าไม่ง่ายเลย ที่คนคนหนึ่งจะออกมาหารายได้เสริม โดยที่ไม่มีเงินทุน ถ้าวันไหนฝนตก พายุเข้าก็จะยิ่งลำบากไปกันใหญ่ บางครั้งลูกค้าที่สั่งก็เขียนที่อยู่ผิด เขาก็ต้องเดินมากขึ้น เขายังบอกอีกนะครับว่าเขาเคยรับออเดอร์ที่ต้องเดินทางไกลกว่า 10 กิโลเมตรเลยก็มี แต่ก็มีลูกค้าบางคนรู้ว่าเขาเดินมาส่ง ก็รู้สึกสงสาร เลยให้ทิปเข้าไปเล็กน้อย บางคนพอรู้ว่าเขาดิ้นรนทำงานก็ไม่ว่า หากเขามาส่งสาย หลายคนก็สงสัยว่าต้องเดินทางระยะไกลขนาดนี้ ไม่รู้สึกเมื่อยขาบ้างหรอ เคยท้อและไม่อยากทำต่อบ้างไหม แต่เขาบอกอีกนะครับว่าในความคิดของเขาคือจะท้อไม่ได้ และเขาจะไม่ยอมถอย อาจมีบ้างที่เมื่อยขา แต่ก็ต้องทำและเริ่มชินแล้ว เขาเล่าให้ฟังว่าในแต่ละเดือนเขามีรายได้ประมาณ 400 ถึง 500 ริงกิต หรือว่าประมาณ 3,000 ถึง 3,700 บาท หลังจากที่เรื่องราวของนายโรนันถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะครับ ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตของเขา บางคนก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ และขอที่อยู่หรือเบอร์โทรติดต่อของหนุ่มนักศึกษาคนนี้ เพื่อจะส่งจักรยานให้เขาได้ใช้ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก TPR หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ